สวัสดีนะครับผมเอกนะครับจากช่อง Baan joojeam นะครับเจอกันเหมือนเคยนะครับวันนี้นะครับจะพาทุกคนมา ตัด ขยายพันธุ์กล้วยไม้นะครับกล้วยไม้ปกติมันก็จะมีอยู่สองแบบด้วยกันนะครับโดยปกติก็คือแบบ ตัวเนี้ยครับแบบเป็นรากอากาศอย่างเงี้ยครับก็คือ ปล่อยทิ้งไว้เลยนะครับไม่ต้องใช้เครื่องปลูกอะไรเลยนะครับเนี่ยครับ ถ้ามันมีกิ่ง เอ่อเป็นลำต้นตัวนี้เราก็สามารถตัดแยกแล้วก็ เอาไปขยายพันธุ์เป็นต้นใหม่ได้นะครับแบบรากอากาศแบบเนี้ยนะครับ ก็จะสวยไปอีกแบบนะ นะครับแต่ว่าอีกแบบนึงนะครับเป็นแบบที่ต้องใช้ เครื่องปลูกด้วยก็คือพวกกาบมะพร้าวอย่างเงี้ยครับ ถ้ากิ่งที่มันเป็นกิ่งเล็กๆแตกรากออกมาอย่างเงี้ยครับ เราก็สามารถตัดขยายพันธุ์ได้นะครับบางตัวมันก็จะออกตรงข้อป้องเนี่ยนะครับเราก็สามารถ ตัดอย่างเงี้ยครับที่มีรากออกไปขยายพันธุ์ได้นะครับหรือกิ่งบางกิ่งแก่นะครับเนี่ยผมเพิ่งตัดไปเนี่ยครับ บางกิ่งที่มันแก่แล้วเราก็สามารถ ตัดเนี่ยครับตัดแล้วก็เอาขุยมะพร้าวรองนะครับ ก็วางวางไว้รดน้ำสัก วันละครั้งนะครับหรือสองครั้งนะครับก็ทิ้งไว้สัก หนึ่งเดือนนะครับ ทิ้งไว้จนกว่า <laughs> ไม่ถึงหนึ่งอ่าทิ้งไว้จนกว่าที่เขาจะเริ่มแตกตาใหม่ขึ้นมานะครับก็เดี๋ยวจะลองหากิ่งที่มันมีรากแล้วก็ตัดไปขยายพันธุ์เพิ่มเป็นต้นอีกต้นหนึ่งนะครับเพราะว่ามันก็จะได้ ต้นไม้ต้นใหม่ขึ้นมาอีกต้นหนึ่งนะครับ ลองสังเกตราก การขยายพันธุ์ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับพอดีผมมีกระถางเก่ามาแล้วนะครับก็กระถางตามอัตภาพ <laughs> ดูสภาพก็น่าจะรู้นะครับ แล้วก็ ลำต้นที่เราตัดแยกมาเมื่อกี้นะครับที่มีรากติดนะครับ ก็ผมก็จะใช้กาบมะพร้าวนะครับที่แช่น้ำไว้แล้วนะครับ กาบมะพร้าวนี่หาซื้อได้ตาม ร้านขายต้นไม้ทั่วไปนะครับ ถุงหนึ่งก็ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทนะครับได้เยอะเลยนะครับไม่ต้องเสียเวลาตัดเองนะครับ ตอนนี้ก็ผมซื้อมาสามสิบบาทนะบางร้านก็ยี่สิบห้าบาทยี่สิบบาทนะครับ แล้วทีนี้ก็ จะยัด ขุยมะพร้าวสับลงไปนะครับ ก็ยัดให้แน่นนะครับ กระถางเราก็ตามอัตภาพนะครับเท่าที่หาได้ <laughs> เท่าที่หาได้ จะแช่น้ำไว้ ไม่เยอะนะครับ รากนะครับในส่วนของรากนะครับผมจะเอาลงไม่ลึกนะครับเพราะว่าตามปกติลักษณะรากที่ผมที่เราสังเกตเห็นนะครับอ่ารากของกล้วยไม้เนี่ยเขาจะเกาะบนผิวของกิ่งไม้หรือต้นไม้ใช่ไหมครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้แทงลง นะครับก็คือเพื่อดูดน้ำเลี้ยงของต้นไม้ใช่ไหม ก็จะเอารากลงแค่ ประมาณนี้นะครับให้เขาดูดกินนะครับในส่วนของ ต้นตะเกียบเนี่ยนะครับตะเกียบที่ผม มัดไว้เนี่ยผมจะใช้เป็นยึดยึดลำต้นนะครับ ไม่ให้มัน มัน อ่า เขาเรียกอะไรล่ะ เอ็นนะครับ ก็จะยึดให้มันนิ่งด้วยนะครับ พอให้รากเขาติดค่อยจะแกะออกนะครับ แต่เผื่อลมพัดลมอะไร เพราะว่าเรา เอ่อ เอารากเข้าไปลงแค่นิดเดียวนะครับ เนี่ยนะครับ ถ้าเขารากเขาติดแล้วค่อยแกะออกนะ กระถางถ้ามีเวลาก็จะค่อยซื้อมาเปลี่ยนก็ได้นะครับ หรือใช้กาบมะพร้าวก็ได้นะครับ ตอนนี้เราก็เอาตัวนี้ โปะไว้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็แยกหน่อออกมาเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นต้นใหม่เรียบร้อยก็ตั้งไว้ในที่ร่มเนาะ รดน้ำนะครับ ปลูกต้นไม้เราก็ไม่ต้องลงทุนอะไรเยอะมากนะครับ เอาที่เราสบายใจนะครับ ตั้งทิ้งไว้ผมว่าน่าจะสักประมาณหนึ่งเดือนรากก็น่าจะเกาะ ติดเริ่มเป็นเปิดเป็นต้นใหม่แล้วนะครับ โอเคนะครับ ก็ตัวนี้ก็ หน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวจะไปตั้งในที่ แดดรำไรนะครับ ที่ร่มก่อน แล้วก็จะรดน้ำ ไปเรื่อยๆสักหนึ่งเดือนนะครับ พอรากติดนะครับ ผมก็จะแกะตัวนี้ออก ก็จะได้เป็นต้นใหม่ขึ้นมาอีกหนึ่งต้นนะครับ ก็ประหยัดไปอีกนะครับ ไม่ต้องซื้อใหม่ โอเคครับ ก็ทักทายกันเย็นนะครับ ของวันที่ สิบเก้า ประมาณนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับผม